ใหม่เอฟเฟกต์ TikTok Dancing Jack ก็สามารถนำมาเป็นแม่แบบได้ ใครอยากรู้ดูให้จบจ้า พร้อมแล้วไปกันเลย ที่ CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกไปที่สต็อกวิดีโอเลือกสีดำตรงนี้เลยค่ะ กดเพิ่มเลย ปรับอัตราส่วนไปที่9:16ที่ถูกเลยค่ะ ลากคลิปไปที่ 15 วินาทีนะคะ กลับมาด้านหน้าโปรเจกต์ค่ะ กดกลับไปหนึ่งครั้ง เลือกไปที่สติกเกอร์ เลือกไปที่ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เลือกรูปทีวีตรงนี้เลยค่ะ ขยายให้เต็มจอแบบนี้เลย จากนั้น ลากสติกเกอร์ไปให้ถึง 15 วินาทีค่ะ กดส่งออกเลยค่ะ เสร็จสิ้นเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ เลือกรูปของเราหนึ่งรูปเลยค่ะเพื่อนๆ ลากรูปของเราไปที่ 15 วินาทีค่ะ จากนั้นกลับมาด้านหน้าโปรเจกต์เลยค่ะย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง เลือกไปที่ภาพซ้อน เพิ่ม overlay เลือกวิดีโอที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะคะ รูปทีวีเมื่อกี้เลยค่ะ กดเพิ่มเลย ขยายให้เต็มจอแบบนี้นะคะ กดไปที่ mask ค่ะ มาร์กสี่เหลี่ยม กดกลับกัน แล้วก็ขยายรูปของเรานะคะ ให้เต็มจอแบบนี้แล้วก็ลากตรงมุมซ้ายค่ะ ให้เป็นลักษณะมนๆนะคะ กดกลับไปหนึ่งครั้ง เลือกเอฟเฟกต์ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ เลือกคำว่าเลนค่ะ เลือกไปที่ตาปลา2ติ๊กถูกเลย เดี๋ยวเรามาปรับแก้กันนะคะเพื่อนเพื่อนๆปรับตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ความเร็วที่ 15 ตัวกรอง 100 ช่วงปรับไปที่ 50 ค่ะ ขนาดปรับไปที่ 50 นะคะ และตัวปรับตัวสุดท้ายปรับไปที่ 75 ค่ะ ติ๊กถูกเลยค่ะ ลากเอฟเฟกต์ไปให้สุดคลิปเลยนะคะ กลับมาที่ด้านหน้าโปรเจกต์เลยค่ะ กดกลับไปหนึ่งครั้ง กดไปที่ภาพซ้อน เพิ่ม overlay เลือกวิดีโอ Dancing Jack ตัวนี้นะคะเพื่อน กด Cut Out กดลบพื้นหลัง กด Chroma Key ลากวงกลมไปตรงสีเขียวนะคะ ปรับไปที่ 15 ค่ะ ติ๊กถูกเลย ขยับน้องมาอยู่ตรงหน้าทีวีแบบนี้นะคะ กดกลับไปหนึ่งครั้งค่ะ กดกลับไปอีกหนึ่งครั้ง เลือกเป็นคำสั่งสติกเกอร์เลยค่ะ เลือกตรงกระดิ่งสีขาวตรงนี้นะคะ เลือกไปที่หัวใจตรงนี้เลยค่ะ เลือกไปที่ปุ่มคล้ายๆ ปุ่มกดทีวีตัวนี้นะคะเพื่อน แล้วก็ลากสติกเกอร์ไปให้จนสุดคลิปเลยค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะ
ทิปมีกลุ่มเรียนฟรีสอนสร้างแม่แบบเพื่อสร้างรายได้ ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียน ใครใจร้อนจิ้มที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยจ้า